เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอไต่ถาม
พุทรานมสด1ไร่ทำเงินปีละหลายแสน สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดีไปถึงลูกๆหลานๆเกษตรกรรุ่นใหม่อย่าง smart farmer ทุกคนด้วยนะครับ พบกับรายการเกษตรพารวย โดยลุงเผ่าออนทัวร์นะครับ ก็มีเรื่องราวของ พุทรานมสดมาบอกเล่านะครับ เพราะว่า ผลผลิตชนิดนี้นะครับเป็นที่ถูกปากของผู้บริโภค โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมานั้น เวลาเห็นพุทรานมสดนั้นแหมอยากจะเข้าไปทดลองชิมนะครับ ถ้าเกิดมีป้ายสักนิดนึงว่าพุทรานมสด ปลอดสารพิษ ไม่มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องรับรองได้นะครับว่า นักท่องเที่ยวจะต้องแวะซื้ออย่างแน่นอน แต่ว่าถ้าเราติดป้ายอย่างนั้น ถ้าเราบอกกับนักท่องเที่ยวอย่างนั้น เราก็จะต้องทำพุทรานมสดให้ปลอดภัยไร้สารพิษจริงๆนะครับ คนที่ทำได้จึงนับว่าเก่งและบนพื้นที่1ไร่นั้นทำรายได้หลายแสนบาทแน่นอน อันนี้ รายได้หลายแสนบาทที่ลุงเผ่าบอกนั้น หมายถึงเราไม่ได้ ส่งให้แม่ค้าคนกลางนะครับ เราบริหารจัดการแล้วก็ขาย ราคาขายผลผลิตส่งตรงถึงผู้บริโภคนะครับ เช่นเอาไปขายตลาดเช้า ตลาดเย็น หรือขาย ทางอยู่ที่บ้านเราทางเฟซทางไลน์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนี้ส่งผลผลิตพวกนี้นะผลผลิตปลอดภัยเนี่ยนะครับแหมคนสั่งกันกล่องหนึ่ง5 โล 10 โลนี่ก็สั่งกันสบายๆเพราะว่าส่งเก็บเช้า สักเที่ยงไปส่งพรุ่งนี้ก็ถึงแล้วยังสดยังใหม่อยู่เลยนั่นนะครับ เพราะฉะนั้นตลาดของเรามีเยอะแยะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือตลาด ทางผ่านของนักท่องเที่ยวและ ทางผ่านของผู้คนที่ผ่านเยอะๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีผลผลิตเราก็อาจจะต้องตั้งแผงเพิงขายมีผู้ช่วยนะครับ คนในครอบครัวบนพื้นที่แค่1ไร่เท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย เดี๋ยวลุงเผ่าจะบอกนะครับว่า การปลูกต้องทำอย่างไรดูแลทำอย่างไรแนวอินทรีย์ชีวภาพนะครับเพราะว่าลุงเผ่านั้น ทำงานรณรงค์เรื่องเกษตรอินทรีย์ชีวภาพมาก็20กว่าปีแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนนั้นนะครับเกษตรกรทุกส่วนนะครับหันมาทำการเกษตรโดยลดละเลิกปัจจัยการผลิตทางด้านเคมีเพราะว่ามีผลกระทบทางด้านลบต่อตัวผู้ผลิตเองก็คือตัวเราที่เป็นเกษตรกรนอกจากนั้นก็ยังไปทำร้ายผู้บริโภคด้วยนะครับเป็นบาปเป็นกรรมเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากบาปกรรมเราก็หันมาทำการเกษตรแบบอินทรีย์มีรายได้แล้วก็มีความสุขถ้าทำเกษตรเคมีนั้นเราอาจจะมีรายได้ก็จริงนะครับแต่ว่าบางครั้งความสุขก็อาจจะลดน้อยลงจากการที่เราต้องสัมผัสกับเคมีอยู่ตลอดเวลาที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราขณะเดียวกันการที่ เราทำผลผลิตที่ไม่มีคุณค่านั้นนะครับไปขายให้กับผู้อื่นโดยหลอกเขาว่าแหมอันนี้ปลอดภัยนะครับ นานๆใช้ยาเคมีครั้งหนึ่งไม่ตกค้างหรอกแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ยาเคมีนั้น เวลาไปฉีดพ่นเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาฉีดพ่นน้ำอะไรต่างๆมันก็จะตกลงไปที่พื้นดินก็คือที่โคนต้นนั่นแหละครับ รากก็จะดูดน้ำนั้นเข้าไปสู่ในผลนะครับล้างอย่างไงก็ไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้น เคมีมันก็จะ ซึมก็คือขังอยู่ในผลที่เป็นชุ่มน้ำนั่นนะครับเวลาเรากินเข้าไปก็กินเคมีนั่นแหละเข้าไปเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็ฝากเอาไว้โดยเฉพาะ ยัง smart farmer นะครับเกษตรกรรุ่นใหม่ลุงเผาก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ การปลูกพุทรานมสด เริ่มต้นหากิ่งพันธุ์ของแท้จริงให้ได้ก่อนนะครับเวลาหาซื้อกิ่งพันธุ์นั้นลุงเผาขอบอกนะครับว่าขอให้ไปถึงสวนลอง search หาดูนะครับว่ากิ่งพันธุ์ พุทรานมสดนั้นมีที่ไหนต้องไปถึงสวนนะครับแล้วก็ไปสั่งเขาไว้ให้เขาผลิตให้เราบนพื้นที่1ไร่นั้นเราก็คงใช้อยู่สักประมาณ200กิ่งนะคือเราปลูกสักประมาณ2 คูณ 2นั่นเองนะครับเพื่อให้ ทรงพุ่มสามารถขยายได้อย่างเต็มที่นั่นนะครับก็ประมาณ200ต้นพุทรานมสดก็ ต้นพันธุ์ก็อยู่ที่ประมาณ10 บาทเฉลี่ยว่าประมาณ10 บาทอันนี้เราต่อรองกันได้นะครับอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าอยู่ที่การต่อรองแต่ว่าเราซื้อประมาณ200ต้นนั้นก็น่าจะอยู่แค่ประมาณ10 บาทก็คือตกประมาณ 2,000 บาทอันนี้คือค่ากิ่งพันธุ์นะครับเตรียมพื้นที่ให้เรียบร้อยการเตรียมพื้นที่ก็คือถ้าเป็นพื้นที่ราบธรรมดาเราต้องยกร่องขึ้นนะครับ ความกว้างของเราความกว้างของร่องนะครับอย่างน้อยก็ประมาณ3 เมตรนะครับก็คือปลูกตรงกลางแล้ว ฝั่งซ้ายขวาของลำต้นนั้นต้องประมาณ 1.5 เมตรเพื่อให้ รากของเขาสามารถเดินหากินได้อย่างสะดวกนั่นเองนะครับเรายกร่องขึ้นเพื่อป้องกันในกรณีฝนตกหนัก รากของต้นพุทราของเราจะได้ไม่ต้องแช่น้ำถ้าแช่น้ำนั่นเดี๋ยวติดเชื้อติดโรคแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ ควรจะเป็นนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเป็นพื้นที่ลาดเอียงหมายถึงน้ำระบายได้ดีแล้วอันนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องยกร่องนะครับก็ขุด ปรับปรุงดินพรวนดินแล้วก็ปลูกได้เลยถ้าเรายกร่องขึ้นมาเมื่อยกร่องเสร็จแล้วก็อย่าลืม ปรับปรุงดินหน้าแปลงนะครับก็เอาปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับ หว่านบนหน้าแปลงให้ ปริมาณมากพอก็คือถ้าดินเดิมดีอยู่แล้วเราก็ใส่น้อยหน่อยแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าดินไม่ดีเราก็ใส่มากหน่อยนะครับไม่ต้อง ประหยัดมากนักนะครับเพราะว่าปุ๋ยนั้นประหยัดมากแล้วมันปุ๋ยมันไม่ได้แพงนะครับปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพมันไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับบน พื้นที่1ไร่นั้นนะครับเราก็คงจะใช้ อยู่สักประมาณ5กระสอบประมาณนั้นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพกระสอบหนึ่งก็น่าเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยก็คงจะไม่เกิน400บาท5กระสอบ5 4 20ก็ประมาณ 2,000 อันนั้นคือเราใส่ไปครั้งเดียวนี่อยู่ได้เป็นปีเลยนะครับแต่ว่ารายได้ของเรานั้นหลายแสนเพราะฉะนั้นเวลาปุ๋ยแค่ประมาณ 1,000 2,000 บาทหรือว่าระบบน้ำอะไรอย่างนี้เราอย่าไปขี้เหนียวนะครับแล้วก็เมื่อเราปลูกนะครับ ปลูกเรียบร้อยแล้วหลังจากปลูกแล้ววางระบบน้ำให้เรียบร้อยนะครับต้องวางระบบน้ำนะครับไม่อย่างนั้นเรามารดน้ำไม่ไหวนะครับเพราะว่าพุทรานมสดหรือว่าพุทราสามรสพุทราไหนๆก็แล้วแต่นะครับเขามีความต้องการน้ำเป็นปริมาณมากถ้าไม่มีน้ำเพียงพอลูกของเขาจะไม่อวบไม่อิ่มแล้วก็รสชาติไม่ดีมันจะฝาดนั่นเองนะครับและเนื้อก็จะแกร่งไม่อร่อยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องวางระบบน้ำแล้วก็ถ้าเราจะปลูกนั้นเราก็ต้องมีแหล่งน้ำรองรับเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อบาดาลหรือน้ำอะไรก็แล้วแต่แต่เราต้องเตรียมไว้นะครับแล้วก็สร้าง อ่างเก็บน้ำ เป็นบ่อปูนนั่นนะครับบ่อปูนที่บรรจุน้ำได้สักประมาณ 1-2,000 ลิตรนั่นนะครับเพื่อที่เราจะได้เอา สูบน้ำเข้ามาใส่ในบ่อนี้นะครับเพื่อพักน้ำหนึ่งถ้าเป็นน้ำบาดาลเราต้องสูบขึ้นมาพักน้ำนะครับ ไม่อย่างนั้นบางครั้งน้ำบาดาลจะมีความเป็นด่างเยอะเวลาเราเอาไปรดที่ต้นพืชนะบางทีพืชตายก็มีแล้วก็ไม่ให้ผลผลิตก็มีเพราะว่ามีความเป็นด่างสูงเพราะฉะนั้นบางที่ก็มีความเป็นกรดสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องดึงน้ำถ้าเป็นน้ำ บาดาลนะครับดึงมาใส่ในบ่อที่เราเตรียมเอาไว้บ่อปูนนั่นนะครับก่อขึ้นมาสูงสักประมาณ 1 เมตรครึ่งนะครับความยาวก็สักประมาณ2 ถึง 3 เมตรประมาณนั้นนะครับไม่ควรจะเกินนั้นนะครับ มันใหญ่เกินไปเอาสักประมาณ1คูณ2 1คูณ2เมตรก็แล้วกันนะครับก็บรรจุน้ำได้เกือบ 2,000 ลิตรแล้วนะครับ เวลาเราได้น้ำแล้วเราดึงมาเก็บไว้ เวลาเราจะให้น้ำไปต่อเราก็ใส่ปุ๋ยน้ำชีวภาพลงไปนะครับอย่าง 2,000 ลิตรนี่เราก็ใส่ปุ๋ยน้ำไปสักประมาณลิตรหนึ่งใส่ฮอร์โมนไข่ไปสักประมาณลิตรหนึ่งนะครับแล้วก็ยาเชื้อชีวภาพก็สักประมาณลิตรหรือ2ลิตรยาเชื้อที่เราผสมแล้วนะครับเป็นต้นว่า BT 1 ลิตรนะครับ BT นี่คือป้องกัน พวกหนอน ตัวใหญ่ๆนั้นนะครับตัวใหญ่ตัวเล็กมันก็ตายหมดนะครับเชื้อ BT มันเป็นเชื้อโรคของหนอนนะครับแล้วก็บิวเวอเรียนี่ป้องกันพวกเพลี้ยไฟไรแดงนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือไตรโคเดอร์มาก็คือป้องกันเชื้อรานั่นเองนะครับบางคนบอกว่าใช้ยาเชื้อพวกนี้แล้วจะป้องกันพวกแมลงวันทองไม่ได้จริงๆลองดูนะครับป้องกันได้นะครับแมลงวันทองถ้ารู้ว่ามีเชื้อพวกนี้มันก็ไม่กล้าเข้ามาไข่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการปลูกของเรารอบแรกนั้นอย่างไรเสียเราก็จำเป็นที่จะต้องทดลองนะครับรู้จักทดลองนะครับทดลองก็คือ เราปลูก เมื่อกี้เราปลูกแล้วนะครับ2คูณ2เมตรนะครับหลังจากต้นโตขึ้นมานิดนึงเราก็ต้องทำร้านทำค้างนะครับปักร้าน ให้เป็นร้านไปทั้งแปลงนั่นนะครับเพื่อที่จะเป็นร้านไม้ไผ่นั่นนะครับห่างๆหน่อยแล้วก็ข้างบนนั้นอาจจะเป็นตาข่ายกว้างๆหน่อยก็ได้นะครับตาข่ายที่ตาห่างๆหน่อยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อต้นโตขึ้นเราก็เอา ค้างเขาขึ้นไปจัดกิ่งข้างบนนะครับจัดกิ่งให้เลื้อยไป บนค้างนั่นนะครับเพื่อที่ ให้โดนแดดเต็มที่แล้วก็สามารถที่จะรองรับ ผลผลิตได้ก็คือค้างต้องมีความแข็งแรงพอสมควรส่วนใหญ่ก็จะทำค้างด้วยไม้ไผ่นั่นเองนะครับเป็นร้านไปทั้งแปลงนั่นนะครับอันนี้เป็นลักษณะการที่เวลาเราทำอะไรเราก็คิดพิจารณาแล้วก็ลงทุนให้เหมาะสม ค้างนี้เวลาเราทำถ้าเป็นค้างไม้ไผ่มันก็ใช้ได้อยู่นะครับครั้งหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ปีใช้ได้อยู่นะครับเวลามันผุพังเราก็ค่อยค่อยแก้ไขค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับหลังจากปลูกสักประมาณ 6-8 เดือนนะครับก็ เริ่มให้ผลผลิตแล้วล่ะ6เดือนนี้ประมาณ4เดือนนี้เขาก็เริ่มจะติดดอกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องปกป้องดอกปกป้องผลผลิตเวลาติดดอกหรือว่าติดผลอ่อนนี้เราจะต้องงดน้ำงดปุ๋ยนะครับแต่ว่าให้ฉีดพวกยาเชื้อ BT บิวเรียไตรโคเดอร์มานะป้องกันพวกโรคแมลงเอาไว้ให้พวกเชื้อชีวภาพที่เป็น เชื้อโรคของพวก โรคแมลงที่จะมาทำลายผลผลิตของเรานั่นนะครับให้มันเต็มพื้นที่พวกแม่หนอนแม่แมลงมันจะได้ไม่กล้าเข้ามาไข่หรือมันทดลองไข่อยู่ตามดินบ้างอะไรมันก็จะตายไปนะแล้วถ้ามันรู้ว่าลูกมันตายมันก็จะไม่กล้าเข้ามาไข่อีกนั่นเองนะครับ เวลาวางระบบน้ำนะครับ อาจจะทำเป็นระบบน้ำ2ชั้นคือชั้นล่างก็คือ ใช้สำหรับเป็นสปริงเกอร์รดที่โคนต้นอีกชั้นหนึ่งต่อท่อสปริงเกอร์ต่อท่อ PVC สูงขึ้นมานะครับให้สูงเหนือร้านเหนือค้างขึ้นไปนะครับแล้วก็ติดหัวสปริงเกอร์นั่นนะครับเวลาเราให้น้ำช่วงล่าง มันอยู่ที่ก๊อกนะครับตรงที่เรา ทำบ่อเก็บน้ำเอาไว้ที่ว่าเป็นบ่อปูนที่ว่าเราเก็บน้ำได้ประมาณ 2,000 ลิตรนั่นนะครับที่เราเอาไว้ละลายปุ๋ยละลายยาเชื้อนั่นนะครับเราต้องทำก๊อก ไว้2ส่วนเราจะให้ออกท่อไหนเราก็ต้องทำได้ก็คือว่า ช่วงที่เราจะให้ออกท่อทางดินเราก็ปิดท่อที่จะขึ้นข้างที่จะเป็นสปริงเกอร์ขึ้น เหนือค้างนั่นเราก็ปิดไว้ก่อนช่วงไหนเราจะให้ฮอร์โมนให้ยาเราก็ปิด ช่วงข้างล่างปิดน้ำท่อที่จะลงรดข้างล่างให้ไปเปิดข้างบนท่อเดียวนั่นนะครับเพราะว่าถ้าไป2ท่อทีเดียวบางที กำลังดันน้ำของเราเครื่องไดโวของเรามันจะไม่มีกำลังมากพอนั่นเองนะครับ หัวไอปีกผีเสื้อมันอาจจะไม่หมุนนะครับเพราะฉะนั้นก็วางแผนตรงนี้ให้ดีนะครับอันนี้เรื่องระบบน้ำวางให้ดีหน่อยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึงนะครับเพราะว่าลุงเผ่าอยากจะให้ข้อมูล อย่างเพียงพอนั่นเองนะครับ หลังจากวางระบบน้ำด้านล่างวางระบบน้ำด้านบนแล้วปัญหาในการให้ปุ๋ยให้น้ำของเราก็คงจะหมดลงอย่าลืมนะครับเมื่อกี้ลุงเผ่าบอกว่าถ้า เรา วางระบบน้ำให้ปุ๋ยแล้วก็ออกดอกแล้วนะครับดอกเวลาออกดอกติดผลเล็กนั้นเราอย่าเพิ่งให้น้ำอย่าเพิ่งให้ฮอร์โมนอย่าเพิ่งให้ปุ๋ย เยอะนะครับให้นิดๆหน่อยๆห่าง 3-4 วันก็ได้แต่ว่าให้น้อยๆนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นดอกจะร่วงผลเล็กจะร่วงนั่นเองนะครับพอผลได้สักประมาณนิ้วก้อยอันนั้นเราค่อยๆเริ่มบำรุงค่อยๆเริ่มให้น้ำมากขึ้นแล้วก็พอ โตเป็นถึงหัวนิ้วประมาณนิ้วชี้เราก็ให้มากขึ้นแล้วพอโตขนาดหัวแม่มือเราก็ให้อย่างเต็มที่นั่นเองเพราะฉะนั้นวิธีไล่ให้ปุ๋ยให้น้ำให้ยานี้เราต้องพอเหมาะพอควรนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวดอกมันจะร่วงอันนี้ปีแรกเราจะได้ผลผลิตอยู่ หลังเราคงจะเริ่มเก็บผลผลิตหลังจากปลูกได้สักประมาณ 6-7 เดือน ทีนี้เราก็วางแผนการผลิตให้ดีวางการขายเรื่องการตลาดให้ดีนะครับเพราะว่าปีแรกนั้นผลผลิตอาจจะยังไม่เยอะนะครับ ปีแรกนั้นคงผลผลิตที่บอกว่าหลายแสนบาทต่อปีนั้นอาจจะยังไม่ถึงนะอาจจะได้สักประมาณแหมปีแรกได้สัก 5-6 หมื่นบาทหรือสักแสนบาทนี้ก็น่าจะดีแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือต้นเขายังเล็กอยู่แล้วก็มีแค่กิ่งเดียวนั่นเองนะครับเอาละหมดปีแรกไปแล้วนะครับปีที่2ทีนี้พอเราเก็บผลผลิตของปีแรกทั้งหมดแล้วนะครับเราตัดต้นให้เหลือแค่ประมาณ1คืบเนี่ยนะครับตัดเลยนะครับหลังจากนั้นก็บำรุงน้ำบำรุงปุ๋ยขึ้นมานะครับต้นเขาก็จะเติบโตขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากนั้นเราก็เอาเชือกดึง ประคองกิ่งนั่นนะครับให้ขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กระจายกิ่งให้ทั่วไปแล้วก็ต้นหนึ่งไว้กิ่งใหญ่สักประมาณ3กิ่งพอนะครับไม่ต้องไว้กิ่งเยอะนะครับกิ่งอื่นที่เราไม่เอาก็ ริดออกนะครับให้ชูขึ้นมาแค่3กิ่งหลังจากนั้นก็ให้แผ่กระจายกิ่งไปให้ทั่วค้าง เราทำอย่างนี้ปีที่2นี้ผลผลิตเริ่มเยอะแล้วนะครับผลผลิตปีที่2ปีแรกนั้นผลผลิตน่าจะอยู่ประมาณ 5-6 ตันนะครับแต่ปีที่2น่า จะขึ้นถึง10กว่าตัน อันนี้ เราอยู่ที่เรื่องของการดูแลของเราด้วยนะครับ1ปุ๋ยจะต้องเพียงพอนะครับ2ก็คือยา BT Beauveria Trichoderma เราจะต้องดูแลจัดการเป็นนะครับก็คือให้สม่ำเสมอไปพร้อมกับปุ๋ยน้ำฮอร์โมนที่เราต้องทำนั้นคือฮอร์โมนไข่นะครับไม่ต้องไปเอาฮอร์โมนเคมีอะไรมานะครับฮอร์โมนไข่ที่เราผลิตเองนั่นนะครับฮอร์โมนไข่ทำจากไข่1แผง นม1ลิตรยาคู2ขวด แล้วก็น้ำตาลทรายแดง1ลิตรนะครับทุกอย่างเอามาขยำให้ปนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่ในถัง100ลิตรแล้วก็เติมน้ำให้เต็มปิดฝาไว้สักประมาณ2อาทิตย์ก็เอาไปใช้ได้นะครับอันนี้ก็คือฮอร์โมนไข่นะครับส่วนปุ๋ยน้ำชีวภาพนั้นก็ทำจากเศษอาหารในครัวเรือนนะครับเอาเศษอาหารที่เรากินเหลือแต่ละวันนั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำแกงไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยข้าวสุก เปลือกกุ้งหอยปูปลาก้าง กระดูกอะไรต่างๆนานาเราก็ใส่ลงไปในถังพืชผักที่เหลือนั่นนะครับเราใส่ในถังให้หมดที่เป็นเศษอาหารนั่นนะครับแล้วก็เอาเชื้อไตรโคเดอร์มาใส่ไปสักประมาณ เชื้อไตรโคเดอร์มานี่เราหาได้นะครับปัจจุบันนี้คงหาได้ง่ายเพราะว่าสั่งซื้อมาก็ได้เอามาใส่นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กากน้ำตาลแล้วก็ กากน้ำตาลนั้นสำคัญเพราะว่าเป็นตัวที่ช่วยให้เชื้อไตรโคเดอร์มาขยายเร็วแล้วก็ย่อยสลาย ปุ๋ยย่อยสลายเศษอาหารที่เราใส่ไว้ในถังให้เป็นปุ๋ยได้เร็วนั่นเองนะครับกากน้ำตาลถ้ามีก็ใส่ไปสักประมาณ 4-5 ลิตรถ้าไม่มีก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไปสัก2กิโลกรัมก็ได้นะครับอันนั้นก็หมักไว้สักประมาณ 5-6 เดือนก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะประหยัดปุ๋ยไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยจากเคมีปุ๋ยเคมีจากตลาดมาใส่นะครับทางดินนั้นก็ให้ สักประมาณ2เดือนต่อครั้งครั้งหนึ่งบริเวณโคนต้นนั้นก็ให้สักประมาณ2 ถึง 3ไม่ประหยัดดีกว่าเอาสักประมาณ3 ถึง 4 กิโลต่อต้นก็แล้วกันนะให้สักประมาณ2เดือนครั้งรับรองได้ว่าผลผลิตของเราจะตึมนะครับเพราะว่าถ้าอาหารเพียงพอนะครับ ต้นแม่ของเขานั้นเขาก็จะไม่กังวลในการที่จะ ดึงอาหารขึ้นไปเลี้ยงลูกน้ำก็เพียงพอเพราะฉะนั้นเขาก็จะให้ลูกดกเต็มที่แล้วก็ลูกก็ไม่ร่วงนะครับรับรองได้ครับว่าผลผลิตนั้นจะอยู่ที่ประมาณ10ถึง15 ตันต่อรอบต่อปีนะครับปีหนึ่งหลังจากเพราะฉะนั้น เวลาเราตัดแต่งขึ้นมาใหม่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 5-6 เดือนเราก็ได้เก็บผลผลิตก็วนอยู่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นปีหนึ่งนั้น <coughs> ขออภัยนะครับ เวลา1ปีบางครั้งเราอาจจะทำผลผลิตได้ถึงประมาณ2รอบ ถึงว่าไม่ได้2รอบก็ประมาณ14หรือ15เดือนปีเศษๆนั่นนะครับเราได้2รอบแน่นอน ทีนี้บริหารจัดการเรื่องการตลาดเรามาดูนะครับพุทรานมสดนั้นผลผลิตใหม่ๆผลโตนะครับก็กิโลหนึ่งตกประมาณ50บาทนะครับอันนี้ขายปลีกนะครับแต่ว่าถ้าผลเล็กลงมาหน่อยเราก็อาจจะสักขาย3โลร้อยหรือว่ากิโลละ35บาทนั่นเองนะครับขาย ทางเฟซทางไลน์นะครับขายริมถนนสายหลักตั้งเพิงนั้นให้ลึกเข้าไปจากแนวถนนหน่อยนะครับอย่ามาตั้งริมถนนนะครับเพราะมันอันตรายฝากลูกฝากหลานเรื่องนี้เอาไว้ด้วยแล้วก็ ตั้งป้ายเอาไว้ห่างๆสักประมาณ1กิโลนะครับ1กิโลตั้งป้ายว่าข้างหน้ามีพุทรานมสดขายปลอดภัยไร้สารพิษ ซ้ายมือบอกเขาอย่างนี้นะครับพอมาถึงครึ่งเหลือครึ่งกิโลก็มีป้ายอีก200เมตรก็มีป้ายอีกอีก100เมตรก็มีป้ายอีกเพราะเวลาเขาขับรถมาเร็วๆนั้นเขาจะได้เบรกทันนั่นเองนะครับเมื่อลูกค้าลงไปที่ แผงขายของเรานะครับน้ำดื่มเล็กๆน้อยๆขวดละ 4-5 บาทนั้นให้ลูกค้าเถอะครับ รีบต้อนรับเขาเลยนะครับเขาก็จะอุดหนุนเรานะครับแถมได้เล็กๆน้อยๆก็แถมไปนะครับขอให้เรามีจิตใจที่ดีต่อลูกค้านะครับจิตใจที่ดีคือ1พูดจาดีมีของแถมทักทายกัน ด้วยความร่าเริงแจ่มใสนะครับแล้วก็ไม่เอาเปรียบลูกค้าของปลอดภัยจริงๆไม่เอาเคมีมา เรียกอะไรไม่เอาเคมีมาฉีดพ่นไม่ใช่ว่าบอกว่าของตัวเองนั้นปลอดภัยไร้สารพิษเป็นสวนเกษตรอินทรีย์แต่ว่าปรากฏว่าไปเอาเคมีมาฉีดพ่นอันนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำงานอย่างไม่ซื่อสัตย์เมื่อนั้นนะครับเราก็จะเกิดความล้มเหลวนะครับถ้าเราทำการเกษตรอินทรีย์แบบนี้นะครับอย่าลืมไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับไปที่ สำนักงานเกษตรอำเภอไปหาท่านเกษตรอำเภอไปขอความรู้ไปขอข้อมูลท่านนะครับเดี๋ยวเกษตรอำเภอก็จะมาร่วมมาช่วยแล้วก็ช่วยกระจายข่าวช่วยหาลูกค้าที่จะมาซื้อผลผลิตให้เราด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ไปหา พัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็ไปหาสปก.ในพื้นที่พวกนี้เขาจะ มีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกษตรกรแล้วก็บางครั้งก็มีงบประมาณช่วยเหลือในเรื่องปุ๋ยเรื่องยาอะไรต่างๆนานาอันนี้เราก็ถือว่าได้ทำงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ช่วยกันกระจายข่าวให้เรามีผลผลิตที่เหมาะสมต่อผู้บริโภคนั่นเองนะครับลุงเผ่าอยากจะฝากเอาไว้นะครับว่าการปลูกพุทราบนพื้นที่แค่1ไร่นั้นเป็นเรื่องที่ ง่ายมากๆนะครับดูแลจัดการง่ายไม่ใช่ว่าจะต้องนั่งเฝ้าอยู่ตลอดเวลาเรายังมีเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับเราทำสวนเกษตรผสมผสานเราอาจจะปลูกมะละกออาจจะปลูกพืชอื่นๆอีกปลูกกล้วยหอมแต่ว่าพุทรานั้นก็เป็นรายได้อย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับเวลาเราทำอะไรก็เริ่มจากพื้นที่น้อยๆเหมือนอย่างลุงเผ่าบอกก็คือเริ่มจากพื้นที่ประมาณ1ไร่รวมเงินลงทุน ตั้งยกร่องปุ๋ยยา ต้นพันธุ์แล้วก็ระบบน้ำค้างอะไรต่างๆนา นานั่นนะครับลุงเผ่าเชื่อว่าลงทุนอย่างเต็มที่เรามีความประหยัดนะยังไงก็บนพื้นที่1ไร่ไม่เกิน 25,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับ 25,000 บาทนี่ถือว่าสูงมากแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะได้ทุนคืนตั้งแต่รอบแรกที่เราขายปีต่อๆไปนั้นรายได้เป็นแสนนะครับบางส่วนก็อาจจะทำได้ปีละหลายแสนบาทถ้าทำอย่างถูกต้องและเหมาะสมอย่างที่ลุงเผ่าบอกนะครับมี ล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็มีการมีพัดลมเป่าแห้งนะครับแล้วก็บรรจุถุงติดชื่อยี่ห้อของตัวเองให้เรียบร้อยถุงของเราก็เจาะให้มันโปร่งด้วยนะครับหรือไม่ก็ทำฉลอมนะทำฉลอมก็ดีนะครับฉลอมแบบไม้ไผ่อันนี้ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นั้นต้องรู้จัก present นะครับ present อะไรที่มันสวยงามมันน่ารักมันหิ้วจัดการง่ายและที่สำคัญก็คืออย่าเอาของเก่ามาขายให้กับลูกค้าโดยเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บผลผลิตนั้น แต่ละวันเก็บผลผลิตมาเท่าที่ตามคำสั่งซื้อเก็บผลผลิตมาเท่าที่พอขายเริ่มต้น เราเก็บมาสักวันหนึ่ง ดูซิสัก50กิโลก่อน วันต่อไปเอาถ้า50กิโลไม่พอเดี๋ยวเราก็วิ่งไปเก็บที่สวนของเรานั่นแหละเวลาเราขายก็ประมาณนี้อย่าเอาของเหลือของไม่ดีหรือว่าของที่มีตำหนิอะไรมาขายลูกค้าทิ้งเอาไปหมักปุ๋ยนะครับของผลเล็กผลที่ไม่สวยงามผลมีเชื้อราดูไม่สวยงามดูไม่น่ารับประทานนั้นทิ้งให้หมดนะครับไม่ต้องเอามาขายมันไม่มีประโยชน์เพราะว่า ผลผลิตของเรานั้นมีเยอะแยะนะครับเราก็เอาพุทราที่เราทิ้งนั่นนะครับไปหมักปุ๋ยซะไม่ต้องเอามาขายหรอกครับ รับรองได้ว่าหมักปุ๋ยแล้วก็เอามาใช้ในส่วนของเราจะทำให้เราลดต้นทุนในระยะยาวนั้นเรื่องปุ๋ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อเลยนะครับให้ผลิตเองนะครับทั้งปุ๋ยทางดินแล้วก็ทั้งปุ๋ยที่ ใช้ไปทางน้ำทางระบบน้ำนั่นนะครับฮอร์โมนก็เหมือนกันยาเชื้อ BT บิวเรียไตรโคเดอร์มาถ้าเราศึกษาดีแล้วก็ให้รู้นะครับว่าเราซื้อ อะไรแม่มันก็คือ ตัวหัวเชื้อนั่นแหละตัวหัวเชื้อคือน้ำแม่นั่นแหละตัวหัวเชื้อซื้อมาครั้งเดียวต่อไปเราสามารถที่จะ ต่อเชื้อใช้ไปได้ตลอดเลยนะครับไม่ใช่ฤดูกาลไหนคือใช้ไปได้ตลอดเลยก็เราขยายเชื้อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับใช้ให้เหมาะสมเวลาขยายเชื้อก็ทำแบบเดิมนั่นนะครับพวกเชื้อ BT บิวเรียไดโคเดอร์มานี้เป็นเชื้อ เขาเรียกอะไรเชื้อ ราเชื้อแบคทีเรียพวกนี้เหมือนกันก็คือกินแป้งกินน้ำตาลเวลาเราขยายเชื้อก็ใช้แป้งกับน้ำตาลนี่แหละครับไป ผสมกับน้ำแล้วก็เอาเชื้อใส่แล้วก็น้ำใส่ก็ขยายเชื้อได้อยู่ตลอดเวลาอันนั้นลุงเผาก็อยากให้ข้อมูลว่าถ้าเรารู้สึกว่าแหมไม่ค่อยมีงานทำเลยลองไปปลูก พุทรานมสดสัก1ไร่ วางแผน ให้ดีนะครับแล้วก็มีศักยภาพมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจดีนะครับลุงเผาขออวยพรนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ขอให้ กดติดตามช่องของลุงเผาด้วยนะครับเพราะว่าลุงเผาก็แม้ว่าจะทำการเกษตรมาหลายสิบปีแต่ว่าก็เพิ่งจะมาทำงานทางด้าน YouTube ได้แค่ประมาณเดือนเศษแค่นั้นเองนะครับขอบคุณ ภาพของพุทรานะครับพุทรานมสดสวนของคุณป่วนอ้นมณีนะครับที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ ข้อมูลส่วนหนึ่งก็เอามาจากเจ้าของสวนที่เราไป ถ่ายภาพนี่นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอามาจากความรอบรู้จากการที่ลุงเผาเคยได้ทำเองด้วยได้เป็นนักข่าวด้วยเคยทำงานทางด้านการเกษตรมาเยอะก็เอาข้อมูลที่ถูกต้องและเหมาะสมมาบอกกับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่จะปลูกพุทรานมสดนะครับแล้วก็มาบอกลูกๆหลานๆคนรุ่นใหม่ที่อยากจะปลูกพุทรานมสดนะครับพุทรานมสดนั้นคนแรกที่ไปทำงานทำข่าวแล้วก็ศึกษาก็คือลุงเผานี่เองนะครับที่เป็นของชาวไต้หวันนะครับที่อำเภอชัยปราการ จังหวัด เชียงใหม่นะครับเมื่อ เกือบ20ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นพุทราบ้านเราก็มีแค่พุทราสามรสนะครับพุทรานมสดก็มีจุดแรกก็คือที่ อำเภอชัยปราการอำเภอฝางตรงนั้นคือเจ้าของสวนเขา มีทั้ง องุ่นมีทั้ง พุทรานมสดนั้นนะครับ ก็ พื้นที่ต่อกันตรงอำเภอฝางอำเภอไชยปราการนั้นนะครับ ก็ลุงเผ่าก็เคยไปเรียนรู้ไปทำข่าวกับเขามาเมื่อตั้ง 20 ปี 20 กว่าปีที่แล้วนั่นเองนะครับ ก็ปัจจุบันนี้พุทรานมสดก็กระจายไปทั่วพื้นที่ทั่วประเทศไทยของเราแล้วนะครับ ไม่ได้ดูแลจัดการยากแต่อย่างไร ก็ฝากข้อมูลตรงนี้เอาไว้ ขอให้ทุกท่านที่มุ่งมั่นที่จะทำการเกษตร จงมีแต่ความสำเร็จนะครับ โชคดี มีสุขภาพที่ดี กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลุงเผ่าด้วยนะครับ สวัสดีครับ เกษตรพารวย